ฟ้าพิญญดาเป็นผู้แทนที่ดูแลเขตนี้นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหน่อย ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำการดูแลรักษาชุดเครื่องมือนะครับ เป็นชุด High Speed ยี่ห้อ nsk นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ สมมุติว่า ทาง OR ใส่เบสมานะครับ
เข้าไปช่วยนะเข้าไปได้ อืม
แล้วต่อประกอบมาไว้แล้วไม่ได้ละไม่ได้ถอดมานะครับ ก็คือการ
ขออนุญาตนิดนึงบางครั้งอาจขอแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยหน่อย
อ๋อ คือถ้าห้องผ่าตัด มาแล้ว เขาไม่ได้ถอดมาสมมุตินะครับ ในกรณีที่ไม่ได้ถอดมา มันจะ ใช้การถอดตัวมอเตอร์ในการดึงออกตรงๆนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ถ้าเขาล็อกมา มันจะมีปุ่มล็อกนะครับ มันจะมีตัวล็อก เป็นรูปกุญแจนะครับ ล็อกกับปลดล็อกนะครับ ก็คือบิดหมุนบริเวณนี้
ประชุมเปล่า
นะครับ
ว่างเปล่า
บิด แล้วดึงออก มันจะดึงออกเบสได้แยกกันระหว่างเบสกับตัว
ประชุมที่ไหน โอเค
มอเตอร์กับตัว handpiece
ถึงแล้ว
สอบถามค่ะอันนั้นมันตัวเป็น
แล้วก็ตัวนี้
ถึงแล้วโทรมา
curette หรือว่าตัดเป็น blade ตัดเหรอคะเป็นหัวกอเลยใช่ไหมโอเค
เป็น หัวเบอร์ครับ ก็คือในกรณีที่ถ้าเขาต่อมานะครับ ก็คือแยกนะครับ ส่วนมากตัวนี้ เป็น single use คือใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง แต่ว่าทุกที่ก็คือใช้ซ้ำ แต่ถ้าใช้ซ้ำอาจจะต้องแยกนึ่งนะครับ กับตัวเซตนะครับ
เปิดลม
แล้วก็ตัว handpiece นะครับ
เปิดลม
สอบถามค่ะแยกนึ่งคือหมายถึงกรณียังไงคะใส่ซองแยกต่างหากหรือว่าวางเอาออกแล้วก็วางลงมาในเซตอันนี้ได้
ใช่ครับ ใส่ซองแยกครับ อาจจะต้องซีลซองแยก
และเอแล้วที่ไปประชุมกับ OR คือเขาตกลงว่ายังไงบ้างเอ่ยเขาให้ทาง CSSD ทำยังไงคะเขาแจ้งมาไหมอะ
ที่คุยกับเขาคือที่แนะนำเขาคือให้ใส่ซองแยกแล้วนับจำนวนครั้ง เพราะว่า
จริงๆแล้วหัวกรอเนี้ยค่ะ มันเป็น dispose
ใช่พี่เข้าใจ
ที่จะต้องใช้
พี่เข้าใจ
ครั้งเดียว
นะคะ
เรื่อง
แล้วทิ้ง
แต่ว่าค่ะก็คือแจ้งกับทาง
dispose เนี่ย
หน่วยงานแล้วว่า
อืม
3 ครั้งเปลี่ยน แต่ว่าช่วงที่ครั้งที่
อืม
1 2เนี่ย เราก็ ใช้ใส่ในพีเพาเอา
อืม
ค่ะ ก็คือถอดล้างแยกแล้วก็ใส่ห่อ แล้วก็
ใส่ห่อกระดาษไอ้ที่เป็นซีลอะครับ
อืมค่ะเข้าใจค่ะ
แล้วก็แยกนึ่ง
แล้วถ้าใส่ลงไปห่ออยู่ในซองพิวเพาแล้วเนาะแล้วใส่ลงไปในเซต จะมีปัญหาอะไรไหม
แล้วก็นึ่ง ไม่มี
เพราะว่าเคยทดลองแล้วผ่านกระบวนการเนี่ยค่ะเราตัวเคยเอาตัว Sterigate ใส่เข้าไปในซองด้วยสำหรับอุปกรณ์ที่เป็นชนิดเนี่ยมันผ่าน
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นจะได้สะดวก
เพราะฉะนั้นสามารถใส่ลงมาในเซตได้
ได้ครับ ได้ไม่ต้องแยก
เพื่อป้องกันสูญหาย
ครับ
ใช่
หาไม่เจอ
ใช่
ครับ
ค่ะ
ก็คือใส่
เพราะว่าตัวนี้มันจะบางทีมันอาจจะลอดช่องตะแกรงนี้ออกมาได้
แล้วก็ หัวกรอเนื่องจากมันเป็นการ เป็นเหมือนตัวเหมือนดอกสว่านประมาณว่าเป็นเกลียวเป็นมีร่องมีคม
มีคม
ก็คือถ้าตอนทำสะอาดถ้ามีเศษ เนื้อเศษโบนก็คือให้ใช้แปรงขนนุ่มขัดออกนะครับ แล้วก็ถ้ามันดำผิดปกติให้แยกไว้นะครับ เพราะว่าถ้ามัน มันหมดคมมันเอาไปใช้งานแล้วมันจะทำให้เครื่องมือพังเพราะว่า เขาใช้งานแล้วมัน
คือเราไม่ทราบหรอกว่ามันคมหรือไม่คมมันไม่มีชุดอุปกรณ์ในการทดสอบเพราะฉะนั้น
อ๋อ
OR จะต้องทำตามที่บริษัทแนะนำคือ3ครั้งคุณเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะอันนี้ฟ้าได้แจ้งไปแล้วค่ะ
ค่ะ
ครับก็คือ ครั้งแรกพอใส่ซองอาจจะเขียนเลขหรือทำโค้ดไว้ว่าเป็นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง
คือด้วยอย่างนี้ค่ะเวลาเราส่งเครื่องมือขึ้นไปปุ๊บถ้าทาง OR ไม่เอาซองอันนั้นกลับมาเราจะไม่รู้เลยว่าอันนี้ใช้เป็นครั้งที่เท่าไหร่
อ่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้น OR เขาจะรู้ดีที่สุด
ค่ะ
ได้ครับ
สิ่งที่พี่สามารถทำได้พี่อาจจะเอาปากกา medical grade อะค่ะขีดไว้ตรงบริเวณปลายเครื่องมือฝั่งนี้
ใบ
อ๋อ
ใช่ว่าหนึ่งครั้งนะวนมา
ท้ายค่ะ อ่า
อ๋อก็คือวง
แล้วหนึ่งครั้ง
ได้
รอบนี้
วนมาแล้วสองครั้ง
ได้ครับ
คือขีดเหมือนเลขหนึ่งอะค่ะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
พี่สามารถทำได้ในลักษณะนั้น
ได้
ได้ครับ
แต่มันมีโอกาสที่มันจะจาง
ได้ค่ะ
อาจจะ เพราะถ้าสามครั้งคือพี่ขีดรอบแรกก็คือเป็นครั้งที่
หนึ่ง
สองเพราะว่าครั้งแรกใช้ไปแล้วไม่ได้ครับ
ครั้งแรกเขาใช้ไปแล้วยังไม่ได้ขีด เพราะถ้าพี่ขีดหนึ่งอันคือหมาย
เพราะ
ก็คือ
ถึงครั้งที่สองถ้าขีดสองอันหมาย
ครับ สอง
สองอันต่อครั้งที่สาม
ถึงครั้งที่สาม
ก็คือ
ค่ะ
หลังจากครั้งที่
คือ OR ให้พี่ทิ้งเลยใช่ไหม
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวฟ้าไปคุยกับพี่เล็กเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวฟ้าแจ้งกลับมา
โอเคพี่รอคำตอบฟ้าจ้ะ
ครับแต่ว่าก็คือให้พี่ mark เป็นขีดไว้
อืม
สองขีดก็คือให้แยกไว้ก่อน
ค่ะ
ครับ